วิธีการใช้งาน New BLISSTECH Super Fast Charge NCL ตัวนี้นะครับ การใช้งานไม่ยากแค่เสียบกับช่องจุดบุหรี่แค่นั้นเอง ขอแค่รถทุกคันนะครับ มีช่องเสียบจุดบุหรี่แบบนี้นะครับผมเราก็เสียบเข้าไปได้เลย ปึ๊บดันเข้าไปให้สุดแล้วมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีไฟบอกสถานะสีฟ้าๆบอกอยู่ถ้าไฟติดแสดงว่าใช้ได้ เดี๋ยวเรามาทดสอบการชาร์จให้ดูนะครับ วิธีการใช้งานสายชาร์จนะครับ เราดึงออกมานะครับ ตามที่เราต้องการสมมุติเราเอาแค่นี้เราปล่อยนะครับ สายของเขาจะล็อกเอง ถ้าต้องการจะเก็บนะครับ กระตุกเบาๆหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ค่อยๆ ปล่อยกลับไปแบบนี้นะครับ สายของเขาก็จะเก็บเข้าในตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการชาร์จให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากสาย Lightning นะครับ เสียบชาร์จกับพวก iPhone นะครับ นี่แบตเข้าปกติ เดี๋ยวเราไปต่อกันด้วยสาย พี ดี สามสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นสาย พี ดี สามสิบ วัตต์นะครับ เป็นการชาร์จแบบ Type C ตัวนี้เป็นสาย พี ดี สามสิบสาม วัตต์นะครับ ที่จะรองรับการชาร์จแบบ fast charge นะครับ อ่า นี่ครับ พอชิปเขาจับได้แล้วนะครับ เขาก็จะขึ้นว่า fast charge นะครับผม อ่า นี่นี่เห็นไหม
Okay.
ขึ้นว่า fast charge เลยแสดงว่าเครื่องนี้นะครับรองรับการชาร์จแบบ fast charge และ พี ดี สามสิบ วัตต์ และวิธีการเก็บสายที่ถูกต้องนะครับ ถอดสายออกกระตุกเบาๆหนึ่งครั้งนะครับ แล้วปล่อย แค่นี้ และวิธีการเก็บรักษาอย่างถูกต้องนะครับ เมื่อเราไม่ใช้งานนะ เราก็แค่ดึงออกมานะครับ ดึงออกมาไว้เก็บใส่เก๊ะ พวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะใส่เก๊ะหน้ารถก็ได้ เพื่อยืดอายุการใช้งานของตัววัสดุเข้าไปด้วยครับ และการรับประกันนะครับ สินค้าตัวนี้เนี่ยทาง BLISSTECH เรามีประกันให้ถึง สอง ปีเต็มๆเลยนะครับ เสียเราไม่ซ่อมครับ เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยทันที และหากใครนะครับที่มีปัญหาหรือข้อสงสัย อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ คิว อาร์ Code ทางด้านหลังกล่องสามารถสแกนไปได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นฮอตไลน์นะครับ ช่องทางการติดต่อแบบเร่งด่วนนะครับ ที่จะสามารถติดต่อทาง BLISSTECH ได้โดยตรงเลยครับ แล้วก็จะมีน้องแอดมินนะครับที่คอยให้บริการคอยตอบคำถามและให้คำปรึกษาลูกค้าตลอดเวลาเลยครับ และสำหรับใครนะครับที่สนใจสั่งซื้อ New BLISSTECH Super Fast Charge ตัวนี้นะครับ ผมแปะพิกัดไว้ที่ description ข้างล่างแล้วนะครับ ใครสะดวกแพลตฟอร์มไหนนะครับ สามารถกดไปในลิงก์นั้นได้เลยเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ